วัดชนะสงครามนะคะ วันอาทิตย์ที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สำหรับคนที่คิดถึงถนนข้าวสารนะคะ วันนี้พอดีพาลูกมาเรียนใกล้ๆก็เลยแวะมาถ่ายวิดีโอ นะคะ ให้ดูนะคะเผื่อใครคิดถึงนะคะ ไฟเขียวไฟแดง สำหรับคนข้ามค่ะสัญญาณจราจร อันนี้เป็นวัดชนะสงครามนะคะโรงเรียนวัดชนะสงคราม ถนนจักรพงศ์นะคะ เดี๋ยวเราเลี้ยวมาทางนี้นะคะ ตรงนี้เป็นหัวถนนข้าวสารเลยค่ะ จะมี บาร็อกโกอยู่ตรงนี้นะคะ แถวนี้ก็ไม่ได้คุ้นเคยเท่าไหร่นะคะพอดีพาลูกมาเรียนก็เลยมาถ่ายคลิปวิดีโอเผื่อใครคิดถึง เนี่ยค่ะเห็นไหมคะถนนข้าวสาร เดี๋ยวจะเดินเข้าไปข้างในนะคะ เดินไปให้ดูบรรยากาศนะคะ ก็เงียบมากเลยนะคะ ไม่ค่อยมีคนเดินเท่าไหร่ นี่คือปากซอยค่ะมีตุกๆไม่ค่อยมีคนนั่ง ข้างบนนี้ก็จะเป็นห้องเช่านะคะ อ๋อเป็นสถานีตำรวจค่ะตรงนี้ เป็นที่พักแฟลตตำรวจนะคะ แฟลตตำรวจชนะสงครามค่ะ อันนี้ข้าวสารร็อกโก้คลับนะคะ อันนี้เป็นร้าน Money Exchange จะมีร้านแบบนี้เยอะเลยค่ะ ร้านแลกเปลี่ยนเงินต่างประเทศนะคะ ตอนนี้ปิดอยู่ค่ะ เซเว่นอีเลฟเว่นสาขาข้าวสารก็ปิดนะคะ ถ้าใครเคยอยู่แถวนี้ก็น่าจะจำได้นะคะ ปกติจะไม่ค่อยได้มาเดินละค่ะ พอดีมาส่งลูกรับลูกแล้วก็กลับ มันผิดหูผิดตาไปเยอะเลยใช่ไหมคะ ไม่ค่อยมีคนเดินเนาะ ร้านรวงปิดหมดเลยค่ะ มองภาพรวมนะคะ อันนี้ถ่ายภาพรวมไปไกลๆเลย ก็ไม่มีคนค่ะ อันนี้ร้านแมคโดนัลล์ แมคโดนัลล์สาขาข้าวสาร น่าจะเปิดนะคะ แต่ไม่ไม่ค่อยมีคนเข้าเหมือนกัน เงียบอะค่ะ ถนนค่อนข้างเงียบ น่าจะเปิดอยู่เหมือนมีพนักงานอยู่ข้างในนะคะ อันนี้เป็นร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารไทย ที่อยู่ถนนข้าวสารเหมือนกันค่ะ อันนี้ข้างบน ตึกสีเหลืองๆนะคะ ฝั่งโน้นนะคะ ฝั่งขวามือ เดินจากหัวถนนมาก็จะมีข้าวสารบาร์เงียบหมดเลยค่ะ เงียบไปหมดเลย อันนี้ชาติบาร์ สาขาเหมือนกับร้านสตาร์บัคเลยนะคะ อันนี้ปิ๊กไทยรีสอร์ทแดงเดิม อันนี้จะเป็นอพาร์ตเมนต์ให้เช่านะคะ ห้องว่างให้เช่า เริ่มห้าร้อยบาทนะคะ มีห้องว่างให้เช่าด้วยนะคะ สตาร์ทห้าร้อยบาท ไม่ค่อยมีคนนะคะ แต่ก่อนน่าจะคึกคักกว่านี้นะ มีพี่รปภนั่งอยู่ มีตู้ เอ ที เอ็ม ตั้งสี่ตู้นะ อันนี้เป็นด็อกเตอร์ข้าวสารคลินิกเวชกรรม เนี่ยค่ะ เงียบมาก รถก็ผ่านน้อยคันนะคะ ตอนนี้ประมาณสิบ สิบโมงกว่าๆค่ะ สิบโมงเช้า วันอาทิตย์ วันที่สี่เมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยค่ะ หลังจากโควิดผ่านมานี่ปีที่สองของโควิดแล้วค่ะ ก็สภาพเป็นแบบเนี้ย ถนนข้าวสารนี่ ปกติฝรั่งเดินเยอะแยะไปหมดเลย อันนี้เป็น Indian food นะคะ ก็จะมีเมนูอาหาร non veg specialty เมนูอาหารต่างๆนะคะ ที่เขาขายนี่เข้ามามีกลิ่นธูปข้างในเลยนะเนี่ย เนี่ยสามารถเดินถ่าย วิดีโอได้สบายเลยค่ะไม่มีคนเลย มีร้านค้าข้างหน้าจะเป็นร้านวิก อันนี้เป็นธนาคารกรุงไทยนะคะวันนี้วันอาทิตย์ก็ปิดอยู่แล้ว สวัสดีค่ะพี่ เปิดร้านอะไรคะเนี่ย เป็น อ๋อค่ะพี่เฝ้าใช่ไหมคะสวัสดีนะคะ ตรงนี้สวยดีนะคะเนี่ยตกแต่งสวย ชื่อร้านปลาร้าเลย มีป้ายด้วย สวยดีนะคะ ปกติจะไม่ได้มาเดินอย่างนี้เลยอะ ด้านขวามือจะเป็นธนาคารกรุงไทยแล้วก็เซ็นเซ็นเตอร์ข้าวสารนะคะ สำหรับคนที่คิดถึงถนนข้าวสารและเคยอยู่แถวนี้นะคะ เนี่ยค่ะคือบรรยากาศวันนี้เลยวันอาทิตย์ สี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ข้าวสารเพรสโฮเทล นี่ก็เป็นที่พักนะคะที่พักที่ ปกติชาวต่างชาติจะมาพักแถวนี้ค่ะ มีเบอร์เกอร์ ป้ายขายเบอร์เกอร์ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่ ตรงนี้จะเป็นร้านทำผมนะคะ ปกติจะมีต่างชาตินั่งเต็มเลยเนาะ ถักเปียผมยาว ข้างๆซ้ายเนี่ยจะเป็นถนนรามบุตรีนะคะเดี๋ยวจะไปทำอีกเทปหนึ่ง เพราะว่ารู้สึกจะยาวเกินไปหรือเปล่า ฝั่งตรงข้ามนะคะ ส่วนมากร้านจะปิดวันอาทิตย์ ก็จะมี ผู้คนประปรายแต่ไม่ค่อยเยอะค่ะ อันนี้ Wonder Lush Bar and Restaurant ตรงนี้ก็จะเป็น ข้างบนจะเป็นตึกให้เช่าค่ะมีสักลาย มีร้านตัดเสื้อ แล้วก็มีร้านขายพวกตั๋วเครื่องบินนะคะข้างบน อันนี้จะเป็น hotel ที่พัก จะมีร้านสักอยู่หลายร้านเลย นี่คือบรรยากาศของวันนี้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นบาร์ ตรงนี้จะเป็น ทางเข้าธนาคารออมสินนะคะ ธนาคารออมสินรู้สึกจะ เข้าได้กี่ทางก็ไม่ทราบแต่สาขานี้ไม่เคยมา เป็นธนาคารออมสินสาขาข้าวสารสวยมากเลยนะคะ แอบถ่ายข้างในนิดนึง สวยมากเลยค่ะเป็นตึกเก่านะคะตึกโบราณ ข้างนอกก็จะเป็นร้านขายอาหารเยอะแยะไปหมดเลย แต่ละที่ก็จะเหมือนมีการตกแต่งนะคะ มีช่างเข้าไปปรับปรุงร้านบ้างอะไรบ้าง ตึกนี้ก็กำลังปรับปรุงอยู่ นี่ค่ะข้าวสารสปา ใกล้จะสุดถนนแล้วค่ะ ขายอะไรคะ
ให้น้ำค่ะ
เอ๊ะทำไมคุ้นจังเลยอ่ะใช่สาวยาคูไหม
ค่ะ
คิดถึงจังเลยไม่ได้ซื้อนาน
หนูก็ว่าพี่มาทำอะไรหนูหนูจำชื่อไม่ได้หนูจะเรียกอยู่
พี่
จะเอาอะไรไหมยาย
เรียนที่นี่พอดีถ่ายคลิปอยู่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะมาอุดหนุนจะสุดถนนแล้ว เดี๋ยวคุยกัน สาวยาคูคนเดิม ขายอยู่หน้าโรงเรียนลูกค่ะ พอดี เสียเจ๊เจ๊เหมือนเดิมน่ารักเหมือนเดิม ปกติไม่ใช่มาเดินแถวนี้นะคะเนี่ยพอเดินปกติจะไปส่งลูกที่โรงเรียนแถวๆเนี้ยแล้วก็ อุดหนุนยาคูเขาประจำเลย เปลี่ยนอาชีพซะละโควิดผ่านไปหนึ่งปีกลายเป็นแม่ค้าขายอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวจะไปอุดหนุนต้นหน่อย ใกล้หมดคลิปแล้วค่ะ ตอนนี้ตอนนี้เผื่อใครคิดถึงนะคะก็เลยมาถ่ายรูปให้ดูไง อันนี้นะคะจะเป็นตึกสวยเหมือนกันนะ อุ้ยตายแล้วเดินชนอะไร นะคะ เนี่ยเหมือนของเก่าเลยใช่ไหมคะเป็นดินเผา ออกแบบสวยมากเลยแต่ตอนนี้ไม่มีคนละ ปิดเงียบหมด บ้านข้าวสาร ฮิปขับ นี่ร้านบูธนะคะ ใกล้จะสุดถนนแล้ว ข้าวสารซิลเวอร์ขายเครื่องเงิน อันนี้ร้านทำผมเปียนะคะร้านถักผมเปีย นี่ต่างชาตินิยมมากเลย โรงแรมเดอะมาเบอร์ เดอะมาเบอรี่ ข้าวสารซิลเวอร์อีกครั้งหนึ่ง เดินจะสุดถนนแล้วค่ะ นี่คือถนนข้าวสารนะคะตอนนี้จะไปชนกับ ถนนอีกเส้นหนึ่งแล้วค่ะ ถ้าออกไปนี่เลี้ยวขวาก็จะเป็นถนนราชดำเนินนะคะ นี่ค่ะสุดถนนข้าวสารแล้ว นะคะตรงนี้เป็น โรงเรียนพิธานวิทย์นะคะ รายละเอียดหลายโรงเรียนพิมานวิทย์ นะคะ รายละเอียดหลายอย่างเราก็ยังไม่เคย <laughs> ไม่เคยรู้เลยเนี่ยถ้าเรามาถ่ายไม่ถ่ายคลิปเราก็ไม่รู้เลยว่า เออมันมีตรงนี้ด้วยนี่ นี่ค่ะสุดถนนข้าวสารแล้วค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ ตรงนี้ร็อกโก้บาร์นะคะหนึ่งเก้าเจ็ดหก เผื่อใครเคยทำงานแถวนี้ดูนะคะ เงียบเหงาเงียบเหงา เรนโบว์ค่ะ นี่ค่ะถ้าเลี้ยวซ้ายไปก็จะเจอร้านพรชัยขนมปังนะคะ นี่ค่ะมาสุดละ สุดถนนข้าวสารแล้วนะคะ นี่ค่ะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ตรงนี้ปกติจะห้าม ขับรถเข้ามานะคะ ถนนข้าวสารเขตพระนครค่ะ ตอนนี้สุดถนนแล้วค่ะ ขอจบคลิปนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ่ายขากลับถนนข้าวสารแถมให้นิดนึงนะคะ จะมืดนิดนึงย้อนสอนด้วย ค่ะอันนี้คือขากลับนะคะ ถนนข้าวสารค่ะตอนนี้เดิน เดินไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะตรงด้านบางลำพู ถ้าเดินสุดไปตรงฝั่งนี้เลี้ยวขวาจะเป็นห้างตั้งหัวเสงบางลำพูนะคะ อันนี้แถมนิดนึงค่ะ นี่ค่ะถนนข้าวสารนะคะ ดูบรรยากาศนะคะไม่มีไม่มีต่างชาติเท่าไหร่ มีแต่คนไทย เดินกลางถนนได้สบาย นี่ค่ะ เมื่อกี้เดินไปทาง ถนนอีกด้านหนึ่งตอนนี้เดินกลับมานะคะ เงียบค่ะเงียบวันนี้วันอาทิตย์ เกสต์เฮาส์ค่ะ เหมือนอินเดียเลยนะคะประตู นี่ค่ะ ถนนข้าวสาร วันนี้ กอล์ฟบาร์ ค็อกเทล Very Strong นะคะ ชื่อดีมากเลยค่ะ Very Strong Restaurant จบคลิปจริงๆแล้วค่ะ ถนนข้าวสารค่ะ